สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในงาน MOTOR EXPO ครั้งที่ 41 นะคะสำหรับบูธอีซูซุของเราก็มีรถเครื่องยนต์ที่เปิดตัวใหม่ 2.2 โชว์มากมายหลายรุ่นเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถ ที่บูธของเราก็มีเจ้าหน้าที่คอยตอบ 24 ชั่วโมงไปเลยจ้าเรามีรถทุกรุ่นแล้วก็มีรถทดลองขับให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศภายในงานกันเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงานช่วงเช้านะคะ